วันหลังมาใหม่ครับ
อ่ะแล้วมันมีคำถามหนึ่งที่ที่ถูกถามบ่อยแล้วโบเคยตอบแล้วแต่คำตอบอาจจะยังไปไม่ถึงหลายๆคนก็คือเขาถามว่า ในเวลาที่มันมีความขัดแย้งรุนแรงแล้วมันเกิดความรุนแรงขึ้นน่ะถ้าไม่ให้รัฐประหารจะทำยังไงล่ะ โบตอบง่ายๆเลยค่ะคุณจำได้ไหมตอนเหตุการณ์เสื้อแดงอ่ะ ที่มีคนใช้คำว่าเผาบ้านเผาเมืองอะไรตอนนั้นน่ะ เหตุการณ์นั้นไม่ได้จบด้วยการรัฐประหารนะคะ เหตุการณ์นั้นก็จบด้วยการเคลียร์พื้นที่กันตามปกตินี่แหละค่ะ ดังนั้นรัฐประหารมันไม่ได้มีความจำเป็นในการจัดการสถานการณ์ความวุ่นวายเลยเพราะว่ารัฐมี เครื่องมือกลไกทุกอย่างที่จะทำได้ถ้าถึงขั้นคอขาดบาดตายจริงๆก็คือประกาศกฎอัยการศึกแค่นั้นเองเหมือนกับทำที่สามจังหวัดชายแดนอยู่ตอนเนี้ย เคลียร์สถานการณ์แล้วก็จัดการเลือกตั้งนั่นน่ะคือสิ่งที่ ประเทศปกติเขาทำกันค่ะเวลาฝรั่งเศสมีการ ก่อการร้ายจลาจลกลางเมืองกี่รอบแล้วอะ เขารัฐประหารไหมก็ไม่อะค่ะเพราะมันไม่ต้องทำ มันใช้ไม่งั้นเราจะมีทหารมีตำรวจเอาไว้ทำอะไรอะคะ อืมดังนั้นข้ออ้างที่บอกว่าโอ๊ยเขาจะฆ่ากันแล้วต้องรัฐประหารเนี่ยไม่จริงค่ะตอนตอนจบการชุมนุมเสื้อแดงคุณก็ไม่ได้รัฐประหารค่ะ
แต่ แต่ผม เห็นก่อน
บางคนก็ความจำสั้นด้วยนึกว่านึกว่าจบเสื้อแดงด้วยการรัฐประหารซึ่งไม่ใช่นะคะ
ตอนตอนนั้นเขาเขาประกาศกฎอัยการศึกก่อนทุกครั้งใช่ไหมพี่โบ